วัยรุ่นท่านใดกำลังตามหา Honda Jazz อยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า และไมล์แค่ เก้าหมื่น มาพร้อมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ มารับรถกลับบ้านไปได้เลย ติดตั้งกันเป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กนะผมบอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีทองนะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ รัดมากระยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดิสหน้าคู่กระจกข้างของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลยและด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะ ผมได้มาเป็นพวงในแบบ สาม ก้านนะ แอร์แบ็กสองใบ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะ แอร์ Auto เกียร์ Auto และคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะ สนใจคันนี้นะ ผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า ผมเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นสนใจไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ ผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่และออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะ ผมบอกเลยว่าผู้ใช้เดิมดูแลมาดีมากเป็นรถบ้านมือเดียวนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ ติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจนนะผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลย และที่สำคัญนะ คันนี้ได้ทะเบียนสามตัวนะครับผม ได้ทะเบียนสามตัวไปใช้นะ รับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และคันนี้นะพี่ได้กระจกแท้เดิมๆจากโรงงานทุกบานนะ น้องเช็คมาให้หมดแล้ว เป็นยี่ห้อ Honda นะ กระจกข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลย และที่สำคัญนะน้องบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่แต่งล้อแม็กสีทองมาให้เลยนะ บอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ รัดมากระยางปี ยี่สิบสาม ดิสหน้าคู่นะพี่ และนี่นะเบ้าโชว์ของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะ และรับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ สนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า สนใจนะเบอร์โทรด้านล่างเลย สามารถติดต่อหรือว่าแอดไลน์ได้นะครับ ด้านในของเขานะพี่คุมโทนเป็นสีดำนะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาด เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะผมพวงในแบบสามก้าน แอร์แบ็กสองใบนะ และคันนี้นะผมหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ Air Auto Gear Auto นะ คันนี้ผู้ใช้เดิมเขาติดตั้งหน้าจอมาให้ใหม่นะครับ แล้วเรามาต่อกันที่นะพี่นี่นะ หัวน็อตเสา A นะผมสวยๆเลยนะ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะผมคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะ สนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะ เปิดทุกวันนะพี่ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผม สีสม่ำเสมอนะ สีเดิมๆจากโรงงานนะผมเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงหมดเลยโคตรสวยพี่ หัวน็อตเสาบีนะ ไม่มีการขับเยียแน่นอน พี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะพี่ อ่าพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแผ่นเพจเดิมๆนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่คันนี้น้องบอกเลยโคตรสวยพี่แล้วไมล์แค่ เก้าหมื่น นะไมล์โคตรน้อยพี่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะผมแผงประตูเดิมๆนะไม่มีรอยอ่าแตกคงแตกหักนะแล้วก็จกพาร์ทเดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วบอกเลยคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า แล้วไมล์แค่ เก้าหมื่น บอกเลยนานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะผมและคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นติดมาให้เต็มคันนะพี่กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะยี่ห้อ Honda นะครับผมและหัวน็อตเสา บี นะหัวสีหัวน็อตนะผมยังแต้มเดิมๆจากโรงงานเลยนะหัวน็อตไม่มีการขับเยื่อแน่นอนซื้อไปนะผมไว้วางใจได้แน่นอนครับบริษัทเพชรยนต์นะพี่เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะและรถทุกคันนะเราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะครับและยังมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทชิคกับ Apple นะพี่และจะมีใบเซอร์ออกมาให้นะผมบอกเลยว่ารถได้คุณภาพทุกคันนะผมได้รถห้าดาวทุกคันนะพี่ เบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนและล้อแม็กของเขาได้มาเป็นล้อแม็กสีทองเรียบร้อยและรัดมากระยางปียี่สิบสามนะพี่บอกเลยล้อแม็กโคตรสวยพี่ไม่มีการเบียดฟุตบอลฟุตบาทให้เห็นเลยนะผมน้ำมันนะรองรับอ่าเก้าหนึ่ง เก้าห้านะผม อี ยี่สิบ ใช้ได้นะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะโลโก้ชัดเจนนะครับผมเป็นโลโก้ Honda นะพี่ได้ทะเบียนสามตัวสวยๆนะทะเบียนแปดสี่สี่นะได้ทะเบียนสามตัวนี้ไปใช้เลยนะครับผมบอกเลยว่านานๆจะได้ทะเบียนสามตัวเข้ามาสักทีหนึ่งนะพี่ปกติเราจะเจอแต่สี่ตัวเนาะนี่ไฟท้ายนะผมสวยๆเลยนะแท้ๆจากโรงงานนะผมโลโก้ชัดเจนแบบแบบโครเมียมนะผมคันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วผู้ใช้เดิมติดตั้งมาให้นะพี่อ่าเส้นไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยเลยโลโก้ชัดเจนนะและบอกเลยว่าแฮชแบ็กห้าประตูนะผมด้านหลังโคตรกว้างพี่สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ บอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนสายแฮชแบ็กห้าประตูไม่ควรพลาดเลยพี่นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะขอคนซื้อนะผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะมารับรถกลับบ้านไปได้เลยนะผมหัวน็อตทุกจุดนะไม่มีการขับไปเยื่อนน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าเลยนะหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับบริษัทเพชรยนต์นะพี่เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะเรารัดและเราขัดรถทุกคันเข้ามานะผมไฟท้ายเดิมๆนะ แอล อี ดี นะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มหรือว่าไม่มีการน้ำอ่าลงไหลนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีกสองจุดนะพี่บอกเลยว่าซื้อไปนะผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะและไมล์แค่ เก้าหมื่น บอกเลยไมล์โคตรน้อยพี่ กระจกพาร์ทเดิมนะผมมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลย สวยๆแบบนี้เลยนะผมปี สองพันสิบเก้า นะพี่สนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะดูฝั่งคนขับนะพี่ไม่มีการเบียดฟุตบอลฟุตบาทเลยนะสำหรับวงล้อนะหรือว่าไม่มีรอยบุบรอยเล็กยิ้มไม่เห็นเลยนะครับผมนี่ น้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะล้อแม็กสีทองแบบนี้สวยๆเลยนะพี่ได้เป็นยางปียี่สิบสามนะครับผม ดอกยางยังเหลือแบบเต็มๆเลยนะ บอกเลยว่าใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอน และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะพี่น้องมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ คิ้วกันสาดคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วและนี่นะกระจก part เดิมนะผม กระจก part เดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วและแผงประตูของเขานะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผมมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมอยู่ด้านในนะ บอกเลยโคตรสวยพี่คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะ น้องขอคนซื้อนะผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ มารับรถกลับบ้านไปได้เลย อาชีพไหนนะผมสามารถทักทายมาคุยกับน้องได้นะ เบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะ สามารถ add ไลน์แล้วทักหาน้องได้นะครับผม หรือว่าโทรมาก็ได้นะพี่ดูเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดนะอันที่สำคัญเดินด้ายมาเป็นด้ายตะเข็บสีแดงนะ บอกเลยโคตรสวยพี่ คันนี้นะผมนานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะละมีแค่คันเดียวเนี่ยนะผมสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่นะกระจก part เดิมน้องที่ถ่ายดูนะผมทั้ง ห้า บานนะกระจก part เดิมหมดนะ ไม่มีรอยหาเปลี่ยนกระจกกระจกมาแน่นอนครับ แล้วฝั่งคนขับนะพี่เป็นแบบออโต้นะ กระจกนะผมสามารถปรับพับไฟฟ้าได้เลยเรียบร้อยเลยนะผมนี่หัวน็อตนะ หัวน็อตสวยๆนะ หัวน็อตเสา เอ นะ แล้วก็สีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะ ผมไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอน บอกเลยพี่ๆซื้อไปผมใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอน เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะพี่ แล้วไมล์แค่ เก้าหมื่น บอกเลยไมล์โคตรน้อยครับผม สีสม่ำเสมอนะ ไม่มีการกลับสีกรอบไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ และจุดทุกจุดนะพี่เดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะ ไม่มีการขับไปแย่แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะนี่ ปีกเบาะของเขานะผม แทบจะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะพี่ดูนะเบาะตึงๆฟูๆเลย เดินด้ายตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัยของเขานะผมเป็นแบบสามก้านนะ มีแอร์แบ็กมาทั้งหมดสองใบนะสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะนี่ กุญแจนะผมได้กุญแจแบบปกตินะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะผมนี่ แล้วไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะ บอกเลยไมล์โคตรน้อยพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานไปได้น้อยมาก เครื่องเสียงของเขานะผมเป็นแบบทัชสกรีนนะ รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะ ปกติมันไม่ได้เครื่องเสียงนี้นะผม แต่ผู้ใช้เดิมของเขานะผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วมันเป็น แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้นะพี่ เบรกมือปกตินะ บอกเลยคันนี้ขับสนุกแน่นอนครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ อัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด โลต่อลิตรได้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ในเมืองนะสะดวกสบายแน่นอนกับ Honda Jazz คันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะนี่ แล้วพี่ดูนะม่านบังแดดของเขามีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับผม ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้ด้วยบอกเลยกระจกบานโคตรใหญ่ ใช้งานได้แบบสบายๆพี่ผู้หญิงนะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะ คันนี้ Airbag สองใบนะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธมาเรียบร้อยแล้ว สนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาประยนต์นะครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า นะพี่ ได้ แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้นะ เบาะหนังตึงๆฟูๆนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้นะ คิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลย แล้วที่สำคัญนะล้อแม็กของเขาบอกเลยโคตรสวยพี่ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ ผมยางปี ยี่สิบสาม มาให้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอนครับผม และ มาดูด้านหน้านะ ด้านหน้าของเขานะผมติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจนนะพี่โลโก้ชัดเจนนะ บอกเลยโลโก้โคตรใหญ่พี่สำหรับเจ้า Honda นะ ทะเบียน สาม ตัวนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ แปดสี่สี่ นะ ได้ทะเบียนนี้ไปใช้นะครับผม และเรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะ ฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะผมไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอน เม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยรูระบายอากาศกลมๆนะผม แล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาทนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะ สติกเกอร์จากโรงงานมีกันให้เห็นนะ กับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะ ไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะ บอกเลยไมล์โคตรน้อยพี่ อัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลต่อลิตรได้นะผม หัวน็อตทั้งสองข้างนะ ไม่มีการขับเยื่อแน่นอน และที่สำคัญนะเบ้าโช้คของเขานะผมทั้งสองข้าง ไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มให้เห็นนะครับผม ดีนะ ระบบต่างๆนะ ไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะพี่ ซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์แบบที่น้องพูดนะ พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะน้องรับซื้อคืนแต่จำนวนนะครับ และที่สำคัญนะเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ หากระบบไฟมีปัญหาหรือว่ารถมีปัญหาอะไรนะ เราดูแลให้ฟรีนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะพี่เดี๋ยวน้องดูแลให้นะผมสนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาประยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ เปิดทุกวันนะพี่เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะ บอกเลยตัวเครื่องสวยๆนะผมระบบไฟนะของลงของเหลวเราเปลี่ยนให้หมดนะครับน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะพี่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะและเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ มารับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับผมสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงทดลองขับได้นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า น้องเปิดทุกวันนะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ